เพื่อนๆเบิ่งเอาเด้อค่ะ เลขท้าย 1353 นี่ล่ะค่ะ งวดนี่ล่ะ งวดวันที่ 16 กันยานี่ล่ะค่ะ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ค่ะ เบิ่งติละรถ หมุ่นแอบแฮบค่ะพี่น้อง หมาแล่นมาเป็นฝูงค่ะ จำได้ว่าระหว่างที่แซงรถมอเตอร์ไซค์นำกันอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นแม่ใหญ่คือกัน แม่ใหญ่ลาวขับมอเตอร์ไซค์ก็เลยแซงลาวอะนะคะ ลาวขี่ช้า อยู่ระหว่างทางไปบ้านเผิ้ง กำลังสิเข้าบ้านเผิ้งเนาะค่ะ หมาจักมาแต่ทางใดดอก สามสี่โตจ้า แล่นออกมา ระหว่างแซงมันก็มาตำนี่ล่ะค่ะ แล่นมาตำล้ออันข้างซ้ายนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดให้รถพาล้ม ไคแน่ตอนที่มันล้มลงไปอะ เจ้าของไปถืกป่าหญ้าพอดี ป่าหญ้าข้างทางหั้นนะค่ะพี่น้อง บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ารถหมุ่นแฮงค่ะ นี่ค่ะ ทางมันล้มลงเนาะค่ะ แต่ว่าทางหมาตำนั่น หม่องเฟรมรถนั่นเป็นแฮงอยู่ แตกเบิดอะโลดค่ะ จักว่าสิเสียเงินค่าซ่อมรถจักบาท ฟาดเคราะห์ไปเนาะจ้าพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็เลยไปจัดค่ะ 1353 นี่ล่ะ ก็ไปจัดมาแล้วใบหนึ่งค่ะพี่น้อง ฟาดเคราะห์ไปค่ะ ผู้ใดขับรถก็ระมัดระวังนำแหน่เด้อค่ะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าอุบัติเหตุสิมาหาเฮาตอนใด อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าหมามันสิแล่นมาชนนั่นนะค่ะ เพราะว่าเจ้าของนี่ขับรถบ่เกิน 50 จักเทื่อค่ะ ภาพรถก็เป็นไปอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย ทั้งสิตนเจ้าของ ทั้งสิตนรถค่ะ ระวังเด้อค่ะ ระมัดระวังในการขับรถ